สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปนะคะน้องโมนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมาดูปฏิกิริยาน้องโมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ พ่อควานก็พาน้องโมไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
ลง
น้องพลายโดมอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพ่อควานจะพาน้องพลายโดมนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ หลังจากที่พาน้องโมนะคะ มาอาบน้ำแล้วก็มัดไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพ่อควานโบก็จะพาน้องโดมออกไปจาก ตรงนั้นแล้วก็พาไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะกลับมาดูน้องโมตรงนี้นะคะว่าหลังจากที่พ่อควานพาน้องพลายโดมนะคะ ไปอาบน้ำน้องโมจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะพาน้องพลายโดมไปอาบน้ำนะคะ รอดู น้องโมนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่พาน้องพลายโดมออกจากตรงนี้นะคะ ว่านางจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ เดี๋ยวพ่อควานจะพาน้องพลายโดมเราไปอาบน้ำนะคะ ว่า รอดูน้องโมนะคะ ว่าจะร้องตามพลายโดมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ
ไปฮะ ไปไหม ไป ลง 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 ลง
ไปแล้วนะคะพ่อควานพาพลายโดมของเราไปอาบน้ำนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูน้องโมกันนะคะ น้องโม เอาแล้วนะคะ เอาแล้ว มาดูน้องโมกันนะคะ ว่าจะร้องตามพลายโดมหรือเปล่านะคะ ยาไม่กินเลยนะคะ ยา
หกโมงแล้วเหรอทำไมเร็วจัง
<laughs> มองหา มองหาพลายโดมนะคะ
เหรอ ตามนั้นเลยลูกลบเอาตามนั้นเลย บนลบล่างไอ้บนลบบนล่างลบล่างไปเลย มีตัวบวกมีตัวลบอ่ะ ทำเลย
มองหาใหญ่เลยนะคะ มองหาใหญ่เลยว่าอยู่ทางไหนนะคะ
ไปทำเลยลูกไปทำส่งเลย
เดี๋ยวพลายโดมมานะโม ยังไปอาบน้ำอยู่ ยาก็ไม่กินเลยนะคะ
เหมือนกัน
ไม่กินยาเลยนะคะ มองหาอยู่นะคะ อยู่ทางไหนเอ่ย
ดูดิ ซื้อเลขเก่า เลขออกละ ตีลังกากลับมาเป็นเก้าครั้ง เก้า
มองหาใหญ่เลยนะคะ มองหาใหญ่เลย มาแล้วมาแล้วโมมาแล้ว โดมาแล้วโดมาแล้ว มาแล้วนะคะมาแล้ว เจอหนุ่มนะคะเจอหนุ่ม พอหนุ่มมาหานี่กินหญ้าเลยนะคะ หาน้องโม หนุ่มไปอาบน้ำแป๊บเดียวไม่ได้เลยนะคะร้องหาใหญ่เลยนะคะ อ้าวหนุ่มของเราพอมาถึงหาสาวนะคะก็ ไม่มองสาวของเราเลยนะคะยืนเต้นอยู่คนเดียวเลยนะคะ หนุ่มๆสาวๆของเราก็ยืนกินหญ้าอย่างสบายใจเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องช้างของเราด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ